การฟังสวดพระปาฏิโมกข์ ท่านที่ ได้เรียนนักธรรม ในวิชาพระวินัย ก็จะทราบความหมาย ดี กว่าสมัยที่ท่านยังไม่เรียน ในพระปาฏิโมกข์นี้ คณะสงฆ์ ในประเทศไทย จะสวดทุกกึ่งเดือน เป็นการทบทวนข้อพระวินัย ข้อวัตรปฏิบัติ ว่าเรา ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติ ถูกตามพุทธบัญญัติหรือไม่ มีข้อที่ข้อใด ที่ไม่ได้ปฏิบัติล่วงเกินข้อนั้น แม้จะมีมาก แต่ถ้าหากเรามีความตั้งใจ ที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบ การที่จะล่วงข้อพระวินัยนั้น ก็แทบจะไม่มี ดังที่เคยเปรียบเทียบกับ กฎหมายทางบ้านเมือง จะมีอยู่จำนวนมาก แต่ประชาชน เมื่อมีความตั้งใจที่จะเป็นพลเมืองดี ไม่คิดที่จะเบียดเบียน บุคคลนั้นก็ยังไม่ผิดกฎหมาย ก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยความผาสุก พระสงฆ์เราเช่นเดียวกัน เมื่อตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบ มีการสำรวมระวังกาย สำรวมวาจา ข้อพระวินัย โอกาสที่จะผิดพลาดก็มีน้อย ในการปฏิบัติ ท่านแบ่งไว้3ลักษณะ คืออาบัติอย่างหนักอย่างกลางและอย่างเบา อาบัติอย่างเบานั้น บางครั้งเราอาจจะมีความผิดพลาดพลั้งเผลอไปบ้าง แต่เมื่อ รู้ว่าเรามีความผิดอย่างนั้นอย่างนั้น เราก็มีการแสดงอาบัติคือบอกกล่าวกับพระภิกษุด้วยกันว่าข้าพเจ้า ได้ล่วงละเมิดอย่างนี้อย่างนี้ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังต่อไป เช่นในข้อ ที่สัตว์เล็กสัตว์น้อย เราอาจจะเผลอ ไปฆ่าสัตว์ เช่นยุงเช่นมด อะไรก็สุดแท้แต่ เรานึกขึ้นได้เราก็แสดงอาบัติในความประมาทพลาดพลั้ง หรือความขาดสติตรงนั้นไป ถ้ามีการตรวจตาดูอยู่บ่อยๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านนี้ท่าน ตรวจตราดูของท่านอยู่เป็นประจำก่อนหลับก่อนนอนท่านก็ตรวจตาดูว่า ได้ประมาทพลาดพลั้ง เผลอเลอในข้อหนึ่งข้อใด หรืออาจจะนึกขึ้นได้หรืออาจจะนึกไม่ได้ แต่ท่านก็แสดงอาบัติ แล้วก็จึงจำวัดหลับนอน เพื่อความสบายใจของท่านจิตมันผ่องแผ้ว แม้จะไม่ตื่นขึ้นมา ก็เรียกว่า หลับไปอย่างผู้บริสุทธิ์ อันนี้ ก็เป็นข้อของการปฏิบัติ อันจะเกี่ยวเนื่องทางด้านจิตใจด้วย จากการสวดพระปาฏิโมกข์นั้น ดังที่ท่านทั้งหลายได้ฟังได้สดับ ก็เป็นการสวดที่ค่อนข้างจะยาว มีจำนวนมากถ้าเป็นหนังสือก็เป็นเล่มๆแต่ ก็สามารถที่จะทรงจำพระปาฏิโมกข์นั้นได้ อันนี้เป็นความ เพียร ความเพียรนี้เป็นสำคัญยิ่ง ประกอบความเพียรในการท่องบทสาธยาย ในระหว่างที่เราท่องบทนั้น ก็ย่อมจะมีมาร มารในที่นี้ก็คือความ คลายความเพียรความพยายาม เพราะส่วนไปการใช้ความจำนั้น สภาพของร่างกายบางครั้งก็เกิดความเครียด เครียดในการจดจำ เมื่อมีความเครียดแล้วก็ ไม่สวดต่อ ปล่อยวางละวาง ก็ปรากฏว่าสวดไม่ได้ นั้น อยู่ที่ความเพียรพยายาม ไม่ได้อยู่ที่เวรที่กรรมหรืออยู่ที่บุญวาสนา บุญวาสนาก็อยู่ที่ตัวเราเองที่จะสร้างให้เกิดขึ้น สองมือสองเท้าหนึ่งมันสมองของเรานี้สำคัญที่สุด หากเรามีความตั้งใจมีความภาคเพียรแล้ว มันก็ไม่หลุดวิสัยที่จะทรงจำ ในคณะสงฆ์ ฝ่ายพม่า ท่านเหล่านั้นไม่ได้ท่องจำพระปาฏิโมกข์ที่เราฟังอยู่นี้ แต่ท่านเรียกว่าท่องพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนี้จำนวนมากมายมหาศาล ในประเทศ เราก็เห็นอยู่ว่าพระไตรปิฎกนั้น มีอยู่ถึง45เล่มเป็นตู้ๆเลย ท่องปาฏิโมกข์เรารู้สึกว่ามากแล้ว แต่พระพม่านั้น เท่าที่ทราบท่านท่องพระไตรปิฎก ทรงจำพระไตรปิฎกอันนี้เป็นความมหัศจรรย์ เป็นความมหัศจรรย์มากๆว่าสมองมนุษย์ สามารถที่จะจดจำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ทางฝ่ายรัฐ เขาก็มีแรงจูงใจเหมือนกัน เช่น พระสงฆ์รูปใด เป็นผู้ทรงจำพระไตรปิฎกได้ เขาก็ให้สิทธิพิเศษเช่น การ โดยสารยานพาหนะ ไม่ต้องเสียค่าโดยสาร อย่างนี้เป็นต้น หรือสิ่งที่อื่นๆเป็นการให้ก็เป็นแรงจูงใจ ที่จะทำให้พระท่านสวดได้ ในคณะสงฆ์ หลายสำนักท่านก็ให้แรงจูงใจ แต่ปรากฏว่าน้อยเหลือเกินที่ อาจจะทรงจำพระปาฏิโมกข์ได้ ในปัจจุบันก็มีหลายสำนักหลายวัด ก็มาฝึกฝนลูกเณรตัวน้อยๆให้มาฝึกฝนสวดพระปาฏิโมกข์ ก็ปรากฏว่าลูกเณรเป็นผู้ทรงจำพระปาฏิโมกข์ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าส่งเสริม เพราะว่านับวันแล้วผู้จะทรงจำพระปาฏิโมกข์นี้ก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง ฉะนั้น ท่านที่ตั้งใจสวด แล้วแม้จะคลายความเพียร แต่มันก็สามารถสวดขึ้นได้ ท่านต้องใช้สติว่าท่านตั้งใจสวดพระปาฏิโมกข์ แล้วทำไมจึงคลายความเพียรลง อะไรเป็นอุปสรรคของความเพียรที่ทำให้เราคลายความเพียรลง ให้พิจารณาดู มีสิ่งใดมาเป็นมาร มีสิ่งขวางกั้น ความเพียรที่เราตั้ง อกตั้งใจที่จะสวดพระปาฏิโมกข์แต่สวดไปสวดมาไม่เอาแล้วเลิกแล้ว เป็นอย่างนั้น ถ้าเราพ่ายแพ้ต่อสัจจะวาจาที่เราตั้งใจไว้ ก็ชีวิตนี้ท่านจะไม่สามารถชนะ อะไรได้เลย เพราะท่านเสียสัจจะ ความตั้งใจพอสวดแล้วไม่เอาแล้วเลิกล้มความตั้งใจ ฉะนั้นให้พิจารณาว่าอะไรเป็นอุปสรรค อะไรเป็นมารที่มาขวางกั้น ความตั้งใจสัจจะวาจาตรงนั้น ก็สามารถที่จะ มาเริ่มใหม่ ท่านตั้งใจสวดไปวันละเล็กวันละน้อย สัปดาห์นี้ไม่ได้ สัปดาห์หน้าก็ได้สัปดาห์หน้าไม่ได้เดือนหน้าก็ได้เดือนหน้าไม่ได้ปีหน้าก็ได้ มันก็คงจะได้ในวันใดวันหนึ่งในชีวิตนี้หรอก เพราะฉะนั้น ให้พิจารณาว่าอะไร เป็นตัวทำลายความเพียร โทรศัพท์ทำลายความเพียรไหม เฟซไลน์ท่านทำลายความเพียรหรือเปล่า การส่งจิตออกภายนอกมากเกินไปหรือเปล่า เป็นอุปสรรคต่อ การขวางกั้นความดี สมัยก่อนท่านใช้คำว่านิวรณ์ห้าเรื่องขวางกั้นการทำความดี แต่ตอนนี้มันมีสิ่งที่เข้ามาเชื่อมกับนิวรณ์ขยายออกมา หลายสิ่งหลายประการ ดังนั้นต้องตัดตัวนั้นออกเสีย และความปรารถนาความตั้งใจก็ย่อมจะเป็นไปด้วยดี ก็ขอฝากท่าน พิจารณา ตั้งสัจจะว่าจะเพียรทำอย่างหนึ่งอย่างใด อะไรทำให้เราคลายความเพียร ความเพียรในการประพฤติปฏิบัติ ก็พยายาม ให้เราชนะ การตั้งใจ หรือตั้งสัจจะบางครั้ง เราไปตั้งสูงเกินไปแล้วมันทำไม่ได้ ก็จะปล่อยให้ เราเป็นคนไม่มีสัจจะ บางครั้งเราต้องค่อยๆไปทีละนิดตั้งสัจจะ ข้าพเจ้า ในสัปดาห์นี้ข้าพเจ้าจะสวด มนต์ สวดพระปาฏิโมกข์ หนึ่งหัวข้อ สัปดาห์นี้ข้าพเจ้าจะสวดหนึ่งหัวข้อ เดือนหนึ่งท่านได้4หัวข้อ2 เดือนท่านได้8หัวข้อ1 ปีท่านได้365ข้ออย่างนี้365 วัน วันละข้อก็ได้300กว่าข้อ ปาฏิโมกข์ก็มี227ข้อ แต่บางข้อมันยาวเราก็แปลออก ปีหนึ่งก็สวดได้แล้ว อันนั้นอยู่ที่เรา ที่จะวางหลักการตนเองได้อย่างไร อันนี้ สมัยที่ เริ่มสวดปาฏิโมกข์นั้น ก็อาศัยแรงจูงใจหนึ่ง อาศัยความเคารพต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์หนึ่ง จึงทำให้สวดได้ แรงจูงใจก็คือว่า ถ้าสวดปาฏิโมกข์ได้ ในภาษานั้นจะได้บวชพระ ก็กลัวไม่ได้บวชพระ การท่องปาฏิโมกข์เป็นแรงจูงใจ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเป็นแรงผลักดันขับเคลื่อน ท่านมีเมตตามีคุณความดีกับเรา เราพยายามตั้งใจสวดพระปาฏิโมกข์ถวายให้ท่าน ไม่ให้ท่านผิดหวัง ไม่ให้ท่านเสียใจ กับความหวังที่มีต่อเรา ก็เป็นแรงจูงใจหนึ่ง จึงทำให้ สวดได้ ตั้งแต่เป็นสามเณร ตั้งใจสวดเช้าตื่นตอนเช้ามืด สวดท่องจำ เพราะตอนเช้ามืดนั้นสมอง มันยังโล่งอยู่ ยังไม่มีอะไรเข้ามารบกวน ก็ตั้งใจสวดก็จำได้แม่น แล้วในวันหนึ่งคืนหนึ่ง เราก็พยายามที่จะให้อะไรมันเข้ามารบกวนทางตา รบกวนทางหู ก็หมายความว่า ทำกิจเสร็จแล้วก็เข้าห้อง ไม่รับรู้อะไรเลย วิทยุไม่ฟัง โทรศัพท์ไม่ใช้ จิตใจจดจ่อกับการสวดพระปาฏิโมกข์ มันก็ได้ ถ้าหากเราไม่ตัดสิ่งที่จะมารบกวน การท่องมันก็ไปกันใหญ่ ท่องเท่าไหร่ก็ไม่จำ ต้องมีจิตใจส่งออกนอก ปรากฏว่าใช้เวลา2 สัปดาห์ 14 หรือ 15 วัน ก็สวดได้แล้ว พอสวดได้ ก็มาสวดให้หลวงพ่อฟัง ท่านก็ปรับตรงนั้นปรับตรงนี้ การสวดออกเสียงอย่างนั้นปรับอักขระอย่างนี้ เวลาสวดเราสวดสุนาตุเมปันเตพอมาหลวงพ่อสวดต้องสวดสมอขึ้นนาสิกสมอนตุ เมปันเตสังโฆ อาชิอาชิชอช้างอาชิโกสังโฆปันโน ปันโนระโส ยติสังคัสสะปะตะปะลังสังโฆโอสังปรยะ ปาติโมกขังวิสัญญา การปรับการออกเสียง ก็ปรากฏว่ามันก็ไหลไปเรื่อยๆก็สวดได้ ดังนั้นขอให้ ท่านตั้งใจดีๆ ค่อยๆสวดไปทีละวรรคทีละตอนทีละข้อ ก็คิดว่า ไม่ถึงกับแก่ตายท่านก็จะได้ปฏิโมกข์ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นไปโทษนู่นโทษนี่โทษสมองโทษสารพัดจะโทษ มันก็มีเรื่องโทษตลอดเวลา มันก็ฝากไว้แล้วก็ขอให้กำลังใจ ผู้ที่กำลังจะสวดก็ให้สวดได้ ในวันพรุ่งนี้ จะมีพิธี ปฐมนิเทศ นักศึกษาครูสมาธิรุ่นต่อไป พระภิกษุเรา ที่บวชเข้ามาเป็นโอกาสดี ที่เราจะได้ไปศึกษา ในสมาธิ อันเป็นหลักสูตรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในวันเสาร์วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เราก็จะเรียน ไปศึกษาในหลักสูตร ครูสมาธิของพระเดชพระคุณหลวงพ่อยัง ซึ่งท่านสืบเชื้อสายมาจากหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่น มาถึงหลวงพ่อพระริยังมาถึงรุ่นเรา ก็ยังเป็นรุ่นที่ ยังมีความใกล้ชิดกันอยู่ ก็จะมีประโยชน์ ก่อนหน้านั้นเคยศึกษา สมาธิ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่ก็ศึกษาแบบสเปะสปะไป ไม่เป็นระบบ ก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่งในเรื่องของการทำสมาธิ การ ทำจิตทำใจ แต่พอมาศึกษาในหลักสูตรครูสมาธิ ของหลวงพ่อพระอย่างนี้ ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจและเกิดความเชื่อมั่น เห็นแนวทางของการปฏิบัติได้เป็นอย่างดี จึง มีการส่งเสริมให้เปิดการเรียนการสอนสมาธิ มาเป็นลำดับ ญาติโยม หลายท่านเรียกว่าจำนวนมากเป็นพันก็มาศึกษา ก็ได้ประโยชน์อย่างน้อยก็เป็นครู สอนจิตสอนใจ เป็นที่พึ่ง ของตัวของเราเองได้ แล้วก็จะทำให้ ได้สาระประโยชน์แล้วก็เป็นที่พึ่งของเราได้จน เวลาวาระสุดท้ายของชีวิตหรือเวลาที่เรามีความทุกข์ มีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ย เรื่องของสมาธินี้จะช่วยได้ จะช่วยให้ ความคิดเรามันไม่ ฟุ้งไปกับสิ่งที่เราคิด จะมีตัวคอยเบรกอารมณ์ มีสติเกิดขึ้นก็จะช่วยให้ ปัญหาอุปสรรค สิ่งต่างๆที่มันบั่นทอนจิตใจหรือเราคิดอะไรไม่ได้ ก็จะเกิดความคิดได้มองเห็นช่องทาง มองเห็นการแก้ปัญหา นั้นถึงเวลานั้น สมาธิเราศึกษาฝึกฝนก็จะปรากฏผลขึ้นได้ แม้ในชีวิตความเป็นอยู่ ก็จะช่วยให้ใจของเรา มีความสุขมีความสงบมีความเยือกเย็น หลายท่านบวชเข้ามา ก็ สิ่งสำคัญ ต้องพิจารณาดู อารมณ์ดูความรู้สึกของตนเอง ดูความรู้สึกดูความนึกคิด บางวันมันก็มีความสุขมีความสงบมีความเยือกเย็นดี บางวันจิตมันก็ฟุ้งซ่าน ปรุงแต่ง ซัดสายไปในอารมณ์ต่างๆแทนที่จะอยู่ภายในอาณาเขตของวัด จิตก็ฟุ้งออกไปนอกกำแพงวัด แล้วก็เกิดความวุ่นวายต่อสมอง หากเรามีสมาธิตามดูตามรู้อารมณ์ ก็จะช่วยให้ เกิดประโยชน์ต่อตัวของท่านทั้งหลายเองเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ จะมีพิธีปฐมนิเทศ ท่านที่ยังไม่ได้ศึกษาสมาธิ ก็ควรที่จะเข้าเรียนในรุ่นนี้ เรียนในรุ่นที่จะเปิด ในวันพรุ่งนี้ เราก็จะพร้อมกัน ที่ศาลาการเปรียญ เวลาก่อน 8:30 น.ก็น่าจะเสร็จภารกิจต่างๆของเราแล้ว การจัดภัตตาหาร การทำกิจต่างๆก็ให้เสร็จ เพราะว่าญาติโยม ก็จะทยอยมา สมัยก่อนเราใช้ศาลาการเรียนที่ปฐมนิเทศเพราะจำนวนนักศึกษามาก จำนวนเป็นร้อย ร้อยร่วม200พอต่อมาจำนวนนักศึกษา ลดลงเพราะว่า ในอาณาบริเวณใกล้ๆนี้เขาก็ศึกษากันหมดแล้ว นักศึกษาก็มาจากที่อื่น จำนวนก็ลดลงพอจำนวนลดลงแล้วก็ใช้สถานที่ ศาลา90 ปีสมเด็จพระญาณวโรดมเป็นที่เปิด ปฐมนิเทศและทำการเรียนการสอน แต่พอมารุ่นนี้นักศึกษามีจำนวนมากสถานที่ตรงนั้นก็ คับแคบไม่สามารถที่ จะทำพิธีได้อย่างสะดวก นี้ก็ใช้ศาลาการเปรียญ เพราะฉะนั้นก็นิมนต์ ท่านที่ จะต้อง เรียน เข้ามาปฐมนิเทศ ส่วนที่ไม่ได้เรียน แล้วก็มาให้กำลังใจ มานั่งให้กำลังใจในฐานะ ต่างๆ ในฐานะเจ้าอาวาสในฐานะผู้ช่วยเจ้าอาวาส ในฐานะ นักศึกษาครูสมาธิรุ่นพี่ ก็มานั่ง ญาติโยมเห็นเขาก็จะให้เกิดกำลังใจ ก็มาร่วมกันในวันพรุ่งนี้ก็ขอฝาก ท่านรับทราบ แล้วก็ ปฏิบัติตามก็จะมีเป็นประโยชน์